ตลาดท้องถิ่น5 บาท10 บาท
พักกระซิบไปที่เขาดูนะเนอะ
มะรุมอ่อน
ความเด้งดึงดึง นอนอย่างคะนี่
น้ำหวานเจ้า
อ๋อทำเองที่บ้านเลยเนาะ
10 บาทกองใหญ่ขนาด
ถุงละ100นะครับแมงมัน
ขี้ถึงก็
แดดเดียวก็มีแบบสดก็มี
แต่
มาครั้งแรกก็ตลาดแตกเลย
300 เตือ เจ้าลำปางนะคะขนาดเนาะ
ครับ
มีคุณแม่มาต้อนรับพูดคุยนะเจ้าเป็นตลาดคึกคักตลาดลับนะไปเทียบใกล้ตัวเมืองเหมือนกันนะ
อ๋อ ครับ
ห่างจากตัวเมืองประมาณ20 นาทีมาถึงเลย เนาะ
อือฮึ
ไปสปาของกินทุกวันเนาะ
ของกินบ้านๆโอ้น้ำมัน20 บาท
ขนมขนมขนม
ครับ
10 บาท
10 บาท10 บาทโอ้เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ
ครับ
ปลานิลยักษ์เนี่ย
นี่
ใช่ปลานิลยักษ์
ใหญ่นะ
เจ้า
ตลาดบ้านๆ
เจ้า
แดงแปะนะเจ้า
ตลาด ลับเลยนะเนี่ย
ตลาดมีทุกวันเนาะ
เจ้า
วันเจ้ามีก่อ
มีทุกวัน
ไม่เจ้า
เจ้าก็มี
แต่มานัก
เจ้าก็มี เจ้า
อ๋อ ตอนเย็นมีเยอะตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3ถึงค่ำๆนะเจ้า
เยอะ เอาแต่วันดับว่ะ
เอาตะวันดับ
อ๋อ
ตะวันตกดินว่ะ
ตะวันตกดินนี่ก็คือ
เจ้า
ขายเรื่อยๆเนาะครับ
อันนี้แซ่บอะไรอย่างน่ะ
ตะวัน อันนี้หน่วยพักษาเป
พักสาบเจ้า
ฮะ
หน่วยพักษา
พักสาบพักกระซิบ
พักกระซิบอ่ะ
ผักกระซิบ
ต้มตำน้ำพริกน้ำพริกกระเทยน้ำพริก
รถได้กับไปก่ะ หารถมาได้แล้วแม่เอ้ย
ผักกระซิบไปที่เขาดูนะเนอะ
เป็นห้องพักสาบ
แล้ว กับน้ำพริกกะลำ
นมกับชื่ออย่างก็
เจ้าว่ะ
พักกระซิบ
พักกระซิบพักสาบ
ผักกระซิบ
พักสาบเจ้า
เอาไปต้มรสชาติเป็นไงอ่ะ
คนเลี้ยงต้มละเอาไปกับน้ำพริกก็ได้เอา
กับน้ำพริก
นิด
กับยำ
อ๋อ
ตอนไหนน่ะ
50 บาทเจ้า
50 บาทเจ้า
โอ้มีราคานะเนี่ย 50
50 โอ้ของมีราคา
เจ้า
บาท
เลยเนี่ย
ราคา เพราะว่ามันต้อง
ผักกระซิบ
ปีมันขึ้นที่สูงอันนั้นก็เป็นเดียวกัน50 บาท
ปีหนึ่งปีหนึ่ง เจ้าเดียว
ผักอยู่บนที่
เดียวกันเจ้า
แค่ไหนมีราคาครับ
สูง
เจ้า
กินหน่อยมันได้ก่อ
ได้ค่ะ
เอาไปนึ่ง
ได้ เอาไปต้ม
ต้มกินน้ำพริก
ผักกระซิบนะคะใครมาก็ลองแวะซื้อน้องมะส้มค่ะจะได้
ต้มจิ้มน้ำพริก กับน้ำปูก็ได้เจ้า
50 บาท
50 บาท
50
50 บาทเนาะ
เจ้า
50
ครับ
ผักกระซิบนี่แปลกนะนี่
แปลก
อย่าง
ขายของปลา
ฮะ
ของ
อะไรยังนะ
บัวแดง 50บาทเจ้า
ก็จะได้เอามาง่ายมะรุมอ่อน
ห้อง ค่อนกลม อารมณ์ครับ
มารุมอ่อนไปที่
เอามารุมออน
เฮาเกะบะคอนกอมเฮาเคยหันกันเท่าๆหนุ่มๆเป็นงามเอาแกงใส่อย่างน่ะ
เนี่ยนอนแกะล้ำนะ
ปลาแห้ง
โอ้ แบบหนุ่มๆแบบนี้เลยเนาะนี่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 ถ้าแก่มาจะเป็นแบบนี
อันนี้ขายไปแล้ว
้
ขายแกะเป็นแบบนี้นะครับ
หูดกินหูดกินเนาะ
ครับ
มีข้าวตัวเนาะเจ้า
ตลาดบ้านๆตลาดลับที่จังหวัดลำปางอะไรเนี่ย
แอลครั้งแรกเด้อการนี่นะ
ครับ
เนื้อนะเจ้า ควายเนาะ
วัวครับผมจิ้นวัว
จิ้นวัว มีตากแห้งตัวนะเจ้า
แบบแห้งแบบสดเนาะครับ
สดๆเลย
ลงเพจไหนเนี่ย ครับ
เพจ Beerทริปเจ้า
Beerทริป
เจ้า นี่มีไข่ไก่ต้ยสดๆเลย
คนใจอยู่หันก็จะ 50 บาทเจ้า
ของมากเลยทิพย์นี่
ครับ
ของมักของมักของสอบ
ไปมาอยู่กับยายบ้านมันแหละ ไปมาอยู่กับยายบ้านแหละ
ยำไข่เป็ด
สองพี่น้องน่ะ
เดี๋ยวเล็งไว้หลายอย่างเดี๋ยวโวกมาซื้อ
ครับ
อันนี้ก็เล็งไว้บะเต้าเย็นๆนี่
จ้า
เริ่มมาก็คึกคักเลยตลาดแห่ง
20 บาท
2 บาทจ้าไรเม็ดเรียบร้อย
นี้ครับ เป็นตลาด บ้านๆแต่ว่ามีมนต์เสน่ห์นะครับ
เจ้า
มีมนต์เสน่ห์แต่เนาะขอโทษน้ำจิ้มขอโทษถุงใหญ่ขนาด
น้ำพริกสามรส
น่ายายใส่นักๆเอาให้พอกินเลยลูกเอาให้พอกินเลย
10 บาทบะเละบะเล่นนะวันนี้ พอกินเลยไปทำสามรสได้เลย
แน่นอน
จิ้มทุกอย่างนี่มันปิ้ง
ของยายอ่ะ ที่อื่นนิ้วเดียวนะคะ
ครับ
หมึกปิ้งป่าย่างสปะสเปด
ค่ะปิ้งปลาปลาย่าง
โอ้หอมๆเลยเนาะ
นี่
จ้า
แกบควายแกบ
แคบควายแคบงูโอ
การบ้านสันหลวงค่ะ
แคบควายเป็นสีใสๆเนาะ
แกบควายนี่
แคบงัวจะเป็นสีเจ้าอี้เนาะ
อันนี้แกบหัว เจ้า
หน้ากากจะมีเอ็นหนึ่ง
ซื้อมะเขือแถมพริกนะคะ
ตึงดึงดึงดึงเลยนี่
เด้งดึงเลย
ความเด้งดึงดึง
ตุ๋นเด้งดึงเด้งดึง
ตูนสุกๆช่วงนี้นะมดแดง
ครับ
เร่งดึงดึง
เนาะ ช่วงนี้หน้ามดแดงหน้าผักหว
มดแดงนักเนาะมดแดงมดส้มนักครับ
นี่แยบปะเนี่ย
าน
เด้งมันหมด
เยอะมากครับ
แตงมันหมดแล้วเหลือแกแงบ
แล้ว เดี๋ยวจะแยบ
บ้านเฮาห้องเงียบ ที่นี่ห้องเงียบ ไปต่อเจ้าไปที่โอ้บรอกโคลีไปผัดไหม เท่าใดนะคะบรอกโคลีนี่20 บาท
หอมมันมียารับรอง
เอาบ้านเนาะ
<laughs> อันนี้ดมยาวใจ
รับรองเลย
อ่ะมามีกินเนอะ
ไปผัดนะ
เอาไปพัก20 บาท นี่ก็ซาวกะ
20 บาทเจ้า
โอ้
การที่ห้องอากาศอย่างนะครับ
การหลวงเจ้าหัว
สันหลวง
กาดสันหลวงเนาะ
บ้านสันหลวง
บ้านสันหลวง
กาดบ้านสันหลวง
แม่อยู่นี่เจ้า
20 บาทก็ออกกินได้แล้ว
ได้แล้วเนาะครับ
ขายของถูกๆนะคะการ
ไป
ครับ
นี้ขายของถูก
ของถูกนะ
ขายของถูก
ขายของถูก
แม่ถั่วดินต้มก็มีนะเจ้า
ถั่วดินต้มก็มีนะเจ้า
หม้อหม้อเลยเ
ครับ
มากะ
ต้งๆก่อนไหนแกเขา
เต็งกะ
ตะได้ขายยังได้นะ
10 บาท20 บาท
โอ้เอา20 บาทก็ได้
โอ้ถูกให้เนาะ
โอ้
ขนาดแผลผู้ไหวอ่ะ
ฮะ
โอ้มันกล้าถั่วดินตัวออกทีวีไหนวะแต่ว่า
ล้ำขนาดแต่กะ
ฮะ
เอา YouTube
เขาว่าอย่าไม่กล้าถั่วดิน
กะอยู่หน้าวัดสันหลวงเลย
เออเปิ้นทันตัวไหนวะฮะ
ครับ
ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
เอี่ย ตัว ยังมาหูมาเปียปนไหนอ่ะ
อะไร
วันนี้ออกแน่ล่ะ
เออ
<laughs> ไอเยอะจะนี่เนาะ
อ่ะอุดหนุนถั่วดินต้มนะครับ
อัลลอฮ์เจ้า
ครับขายดีขายดีนะครับ
ไอยังก็ถูกถูกอีล่ะ
ของ
ถูก
น่ะ
ถูกแต้
20 บาท
ได้ยินเปิ้นว่าอ่ะ
ครับที่นี่
มดลูกกินกันมีเนอ
10 บาทก็ได้กินรอลูกชิ้นปิ้ง
10 บาทก็ได้กินนะลูกชิ้นเนี่ย จิ้มไส้กรอก
ฮอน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 
ฮ้อนฮ้อน เอ้หน่อไม้ป่าบ้วงอยู่เป็นเลย
ชิ้นก็มีนะครับ
โด แม่นะคะขนาดนี้
หน่อไม้หางใหญ่ๆไปเด้อ
ก็มีเจ้า
ของบ้านๆเลยเนาะครับ
นี่อยู่หน้าว่าสันหลวง
ตลาดสันหลวงนะครับตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนี่อยู่ตรงวัดสันหลวงเลย
โดนแม่ยกนอหวานโชว์แล้ว
ครับ โอ้ของขายบะแป้ง
อ๋อ โธ่แล้วนี่กะของส้มนี่
<laughs>
นี่อย่างค่านี่
ต้มมะขาม ป่าฟัก
เอาปลาฟัก
เอามะขามหว
ปลา
โอ้
าน
ฟัก
โหปลาคำหวาน เอาที่ไหนของที่ไหนน่ะ
ผู้ของเพชรบูรณ์เจ้า
หม้อขนาดเนี้ย
ครับ
หมอหอกฮาเนาะ
โอ้นอมีเนาะ
บอกเจ้า
เอาอุดหนุนให้ยายพร
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาไปซื้อฝากยายพร100 บาท100 บาทเอาโทษ
แม่หน่อไม้นี่นะหางใหญ่ๆได้หน่อไม้หางใหญ่
หน่อไม้หน่อไม้ แล้วทายหลวงยายเนี่ยมาขอบคุณอันขอบคุณอัน
อ่า โอ้ นอเหลืองๆเลยเนี่ย
นออย่างค่านี่
น้ำหวานเจ้า
นอหวาน
ก็มีละกะ
เจ้า ไม่ส้ม
หน่อส้มก็มี
ครับ
อุดหนุนมะขามหวานยาย
ตลาดมีตรงวันเนาะ
ส้มไม้เจ้า
ทุกวัน every day
วันเลยทุก วันครับ
<laughs>
ตลาดแห่งนี้คือคัก
ก็มีนะเจ้า
เสาติดก็มีเนาะไม่เอางามๆมั้
มีร้อยเอาร้อยเอาร้อยซาวนี่เนาะ
ร้อยร้อยร้อย
อันนี้ร้อยซาวเนาะ
ร้อยนี่ร้อยเอานี่
นี่แหละ
เจ้า
อ่ะ
ดูซาวบาทนี่มันต่างได้
ไม่ละ
ร้อยซาว
เม็ดใหญ่กะ
เอาไปฝากคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเนาะคนเฒ่าคนแก่ก็ชอบกิน
ช่วงนี้มันมีบะผางแล้วเนอะ ส้มลับ
ตำกินอร่อย
ตามกินใส่น้ำอ้อยเนาะ ไปแป๊บเดียวเราเต็มไม้เต็มมือเนาะ
อ่ะได้แล้วอ่ะเดินดูต่อ
ตลาดได้บรรยากาศมากมีชมพู่มีของขายเป็นล็อกเป็นล็อกเขาเริ่มล็อกนี่ก่อนบอ
โอ้โหได้วิถีเนี่ย ไปเข้าไปดูข้างใน
จะออกไปข้างนอกเนาะ มีสปะสเปกไข่ ปูนะ ปูก็มีนะเจ้า เจ้าดูบักกะส้มแม่มันใหญ่แต่ว่า ทานหวานกะ
เจ้าสีส้มนี่พันนี่มันลำ
มะเขือเทศนั่นเองใหญ่เนาะ
ใหญ่เจ้า
ครับพันใหญ่เลย ขอบคุณครับ
เจ้า
ไข่ไก่
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้สักถุงนะเจ้า
หวานนั่นแหละ
โอ้กลายเป็นหมวนเนาะ
หวนแล้วเหรอไปที่
อันนี้ตีแก่ ตัว
เป็ด ปลาห้า
ถ้าแก้วนี่เลยต้มสาม
สาวสี่สิ
ไข่
บเอ็ดลบนะ
อ่ะได้แล้วไข่
ออกใหม่ๆเลยนี่เจ้าเก็บมาใหม่ๆเลยหนูจ๋า
ได้ตังใดมา
อันนี้เห็ดลม
โอ้ความเฮ็ดอีแม่นะกะ
อันหลอก
ความอีแม่นะกะอีแม่ทำเองอะ
เอ็ด
อ๋อทำเองที่บ้านเลยเนาะ
เจ้า
โอ้ทำมากี่ปีเลยเนี่ย
ทำมาได้ มันจะได้กี่ปีแล้วพศ40นะแม่ได้ 28 ปีแล้ว
โอ้
28
28 ปีแล้วโอ้เนี่ยเป็นอาชีพเลย
28 ปีแล้ว นี่นะ เห็ดดังฟ้าเห็ดลมเห็ดขอนแม่
<laughs> ครับขอบคุณครับ
นี่หน้ากากอย่างบอก
นะ หมูกะ
ควาย
ควาย
ควายเนาะ
ดึงดึงเลยดู
อ่ะถ่าย
ดึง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 
ดึงเด้งดึงเด้งดึง
เรื่องของเขานี่เลย
ลงเฟซลงไลน์ไปเนาะพ่อค้าบ้านสันหลวงเนาะเจ้าเจ้า
ครับ พ่อค้าแม่ค้าใจดี
เดี๋ยวถุงใส่ที่แม่ก็ละ
หมอแตงก็มีบะแตงน้อย
อ่ะม่วนครับม่วน
หมูเต้าใดค่ะ10 บาทบะแตงนี่ลำเนื้อไปทิพเหนือกรอบ กรอบกรอบอร่อย
ตลาดเขามีมนต์เสน่ห์เลยเนี่ยครับ
ม่วนตลอด หั่นพักบ้านๆเลยกำลังมัดเนาะเจ้า10 บาท
ครับ <laughs>
พักขึ้นบ้านเฮาเลยนี่คะน้าก็เหมาะ ผักบุ้งก็เหมาะแต่ หน้าตาใด
ปลอดสาร
ปลอดสารปลอดสาร 100% 10 บาท 100% 10ไอ้ไม่ฮะ10 บาท
10 บาทเท่านั้น ไม่แพง
ไปผัดคะน้านี่เหรอ 5 บาท เอาเนี่ยนี่ไปพัดผักบุ้งไฟแดง ตูนเสบียงก่อนนะเจอตลาดถูกใจต้องซื้อเลย พอแล้วจ้า
เนี่ยได้แล้ว
แป๊บเดียวไปดิ10 บาท 5 บาท
เผลอแป๊บเดียวเนาะ ราคาไม่แพงครับตลาดแห่งนี้
ฮะ
10 บาท
โอ้นี่10 บาท
ขายในเวียงนี่มันได้เนอะจะมาขายถูกขนาดเจ้า10
กล่อง10 บาท ถูกขนาด
บาทกล่องใหญ่ขนาด ผักสดๆผักสลัด เดี๋ยวเข้าซอยนี่ก่อน นี่เป็นซอยเล็กๆแบบนี้เลย
ไปละเบียร์ไปได้หลายละ
อ่า
แล้วหนูกลับเจ้ามันของแก้มเจ็บกับ
โอ
โอ้คือคักกันเนี่ย
้ มะเขือส้มยักษ์
มะเขือเทศมะเขือส้ม
20 บาท
ยักษ์
เปียหอมแก้มผัวอย่างกับเจ๊
นี่มามิดผักแกงหลวงอะไรแม่ไปยังได้กิน
นี่ตัวโตดูขนาดมือคุณแม่เลยนะ
มันสวาย
ไปซา ก็ได้ น้ำพริกอ่องก็ได้ สนใจก็เดี๋ยวจะให้ถุงหนึ่ง
มะเขือส้มยักษ์คืออย่าง
เดี๋ยว ไปไหนปี
ว่าไปเลย
มาเอามาเอาซื้อตะไดตะได10
เอาไปเถอะ
บาทอะ
เอาจะให้
มาเอามาเอา
โอ้เป็นยังครับ อันใหญ่ดี
อุดหนุนเอาบักแป้ละ
50 ปีผมเอาเต็งเต็งเอ้ย
อันนี้ขายยังไงครับนี่
สู้ๆอย่างนี้
ใช้ยังได้ค่ะ
เอามา10 บาท
10 บาทไปได้โอ้ถูก
อันละ
ไปขายซ้าวันก็ตัว10
ขนาดนะ
บาท
อันนี้คือ
มาเอาอ่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่า
ออโท เอารสชาติหวานๆก็
ถูกมากครับ
หวานๆส้มๆสัก
ส้มๆใส่แกงยังได้อยู่เนาะ
ขอบคุณครับ
อย่าง
มาลุมมาลุมโอ้นี่กระแปลกอ่ะ
ได้ก็ปีสองแกนั่นได้ก็
มาลุมหนุ่มอ่ะ
9 บาท
มาลุมหนุ่ม
ไม่ว่า10 บาท
ไข่ตกนี่เดี๋ยวนี้ เน่
ของขายบ้าน
หมดแดงอันสุดท้าย
ๆหมดแล้วเนาะ
50จะมีเยอะนะ
ว้า
มีอยู่เนาะ
วซ่อนไว้นะจ๊ะปลาลิมก็มี
ไม่ได้สอนไม่ตันเลยนี่
โอ้
โอ้มีอยู่เนี่ย
แอบซ่อนไว้นี่เองโอ้หมดส้ม
ไม่ได้ซ่อน
อ๋อ
หมดส้มของแท้
ครับ
โอ้โหกล่องใหญ่ๆเลย
50 บาท
เอา อุ้มไปทิพย์
เอาไหมจ๊ะ
ซื้อการบ้านเฮานี่70คนเนอะอ๋อ
แม่น
จิงรีดก็มี
ขายได้นักแต่ว่า
จะเหตุก็มี
นะครับ นี่ปลาปลาลิมเนาะ
จะ
ปลาช่อนปลาซิว
ปลาซิวปลาซ่อน
ทาเลย ไม่ได้ไปออกติ๊กต็อกแหม
อะไรอะไรติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
<laughs> ครับ
ปุ่นจิ้นหมูก็มีจ้า
อ่ะคือคักเหลือเกิน
โอ้แมงมัน
ว้าว
โอ้ปลาช่อน
แมงมันแมงมัน แมงมัน
ตัวใดน่ะ
โอ้แมงมันแมงมัน
แมงมันเนี่ย ร้อยเดียวเจ้าแมงมันแมงมัน
กิโล100นะครับแมงมัน
ขีดถึงก็ไปถึงเครื่องขีด
เป็นถ้วยไปขายเป็นถ้วย
ไข่เป็นถ้วยอ่ะ
กิโลเป็น2,000ถึงจะได้จะถึงไม่ได้เยอะได้มันหนักมาถึงกิโล
ถือว่าสุดยอดแล้วบางตีก็ขีด 300
งามอ่ะ งามแหละงามแหละขาวแหละ
งามขาว
ช่วงนี้นี่ของแพง
อันนี้มันแบบขาวเนาะ
ขาวอยู่
ของในดิน
ของมันแข็งเนาะ
อ่ะโหร้อยเดียวก็อิ่มเหมือนกันเนอะเนี่ย
ครับ
ปลาลิมก็มีเลยปลาลิมสดนี่
ครับ
อันนี้เป็นทำอย่างนี้
อันนี้ซอกคนเดียวก็เลี่ยงนี่
นี่เอา
ซอกคนเดียวเนาะ
เจ้าอันนี้ป่าเจ้าอร่อยดีนะ
สดๆเลย
นะทำคอนเทนต์เนาะ
พี่ก้นปิดก็มีอะไร
เจ้า
เอาเขาออกยากแล้วนะตลาดบ้านสันหลวงอะ
เราอร่อยดีนะ
โอ้โหเจ้าของมีของ
คึกคักคึกคักนะครับ
มาแปลงละร้อยเดียวได้
<laughs> ขายดิบขายดีนะครับเดินดูต่อ
จะเอาไปแปลงจอมไหม
เนี่ยมันมีคนวินนะที่หูกันสองอันเนี้ยได้เนี่ย
นัก เอาตามไว้นี่ฝากไว้นี่ก็ได้ก่อน
หนักกัด
เดี๋ยวเตียวแหวนแล้วจะมาเอาพี่ได้
ขาวแล้ว
เองนะขอฝากครัวก่อน ฝากคำเดียวนะเดี๋ยวมาเอาเนอะ
วางเนี้ยวางเนี้ยวางเนี้ยกลัวใครแตกอ่ะ มาเติกล้านก็ เติกก็แม่ เอาที่ถุงที่ยายพรจะได้น่ะ
สามถุง เจ๋งแล้วยะ
3 ถุง 25
ไม่แพงก็อุดหนุน
9 บาทเจ้า เพชรของพริกนี่
มีลอยนะ
ตัวให้ตัวพริก
เพชร เอาไว้ฝากแม่ไว้ก่อนเด้อ
จะได้ของมักเพชร
แตงจิ๋ว
10 บาท
ปู
ไปเลยจ้านะ
นี่เหรอปูพุ่นแม่ไปที่
เจ้า
ปูนาเนาะ
ปูเป็นๆเลยนะเจ้า
เจ้า แก๊สเก่า เก่าโอ้ยหนูลึง
ผักพื้นบ้าน ยาวไปพุ่นอ่ะ
แม่
<laughs> เอามาดูพึ่งหลวง
อันนี้
เดินแวะเข้าซอยนี้อีกนิดนึง
ดังเลยเจ้าอยากขายครัวม่วน
ดังเลย เออบอกเลย
ครับโอ้แกนี่ก็มวนนะเนี่ยคนนักอยู่ครับ
เดี๋ยวส่องได้ไปหาเนอ พึ่งได้เลยลูก
พึ่งครับพึ่ง
พึ่งค่ะ
ขายยังได้เจ้า
50 บาท
โอ
50 บาท
้
ครับ 50 บาทเจ้า
หม้อเข้าไปหนึ่งเรียบร้อยกะ
อันนี้อยู่ดิบอยู่ลูกน้องต้องไปเข้าเว็บเองหรือว่าเอานึ่งเต่า
อ๋อ
ได้เต่า
ครับ
โอ้ช่วงนี้ต้องมดแดงเลยนะ
ฮะ
แดงมดส้ม
กุ้งก็น่ากิน
เนี่ยไม่มีเลยลูกพรุ่งนี้ก่อนไหม
แม่ค้าอัธยาศัยดีนะครับของขายก็
ขายอย่างจ้ะ
ขายพักกาด
มากมายเนาะ
โอ้ผักกาดทับป้าถ่ายใหญ่เชิญสุขุเนาะ
เจ้า ถ่ายตัว ถ่ายตัวว่า
โอ้ ดู
มีหลายอย่าง
ผักสปาสเปนนี่นะ
เป็น พักบ้านเฮาเจ้า
เอาบะแตงไว้กับตะไดน่ะ
10 บาทเจ้า
แตงน้อยนี่ล้ำล้ำ
บาทนะครับ แตงกวากินกับอะไรก็อร่อยเนาะ
ดังเลยนะเจ้า
ดังเลยนะดังต้มเลยเนาะ
เอาดังๆเลยเจ้าอันนี้5
ขายครัวบะม่วน
บาทเจ้าทวนนี่10 บาท
ไปไหวไหม
โอ้ตลาดท้องถิ่น 5 บาท10 บาท
10 บาท5 บาทเจ้า
ก็ยังมีราคานี้ในปัจจุบันนะครับ
ตอนเย็น
ร้อยเดียวนี่ได้หลายอย่างเลย
เจ้าแม่
ตลาดมีทุกวันมาเที่ยวได้นะถ้า
ตอนเย็นนี่ก็เข้า
เดินทางผ่านจังหวัดเนาะ
มันนักพักเนาะตอนเจ้ามันนัก
ผ่านจังหวัดลำปางมาเที่ยวได้
ต้องมาแรงๆสักบ่าย 3
ใช่บ่าย 3
ยาวเลยจนตะวันตกดิน
ครับ
ข้างในต่อ
มืดค่ำก็ยังขายอยู่เนาะเอาจนลูกค้าไม่มีนะ
เอาจนลูกค้าเสี่ยง
อ่ะเดินดูต่อ
เอาอย่างละเจ้าขนมเส้นบ่เจ้าขนมเส้น25 บาทเจ้า
เส้นสปะสเปด อ้าว กระเทียมเจียวตัวใดน่ะน่ากินขนาด
20 บาทเจ้า อันนี้10 บาทเจ้า
ไปแปลงขนมเส้นบ้านเฮา
บาท 10 บาทเนาะ
เจ้า10 บาทโฆษณาขายเลยซื้อเลยเจ้านี่ขนมเส้น
นี่ มีเป็นถุงคนมาเรียบร้อย
ครับ
ขนมเส้นถุงละ10 บาทเจ้า ถุงละ 10 บาทเจ้าเจ้า
นี่นะน้ำเงี้ยวกะ
ถุง10 บาทเท่านั้น
น้ำเงี้ยวน้ำยา
ครับ
จิ้มแม่
เจ้าเอาเลยอร่อย
พี่กินน้ำยาก็
น้ำเงี้ยวลูกนี่น้ำเงี้ยว
น้ำยาก็สักถุงเหรอ
อุดหนุนแล้วกัน
เนี่ยเอาก็
10 บาทไม่แพงนะครับ
นี่น้ำยา 10 บาทไม่แพงค่ะขายถูกๆค่
อุดหนุน
อันนั้นมาหนึ่งอัน
ะ
ได้แล้วอุดหนุนคุณแม่แล้วเนาะ10 บาทเท่านั้นครับ
บาท
10 บาทเท่านั้นค่ะ
10 บาท10 บาท
ขายดิบขายดีนะคร
ครั
บั
บขอบคุณครับขายดีขายดีครับส้มกระ10 บาท
โอ้บักเขือส้มก็ เยอะ 10 บาทโอ้เนี่ย
โอ้ราคา
ต้องซื้อไปไว้ตู้เย็นให้ยายพรแกชอบแยกกิน
10 บาทเจ้า10 บาท
เอาแบบบะแดงก็ได้
เอาแดงแดงก็ได้เอาบะแดงอันนี้บะซุกได้
อุดหนุนอีกอุดหนุนอีก
10 บาท
10 บาทขายถูกๆเลยลูก
ในเวียงมาได้ละซาว
เพิ่งมาครั้งแรกก็อุดหนุนให้เต็มที่นะครับ
บาทแต่กันอันนี้ 10 บาท
เต็มตี10 บาท5 บาท
ที่เลย
ช้อปปิ้งเต็มที่
ช้อปปิ้งเต็มที่ขายถูกๆค่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
น่าจะเอาน้ำตาลทรายอัน 15 บาท
เดินดูต่อ โอ
ค่ะที่ไหนมาม่วนน่ะไปทิพย์
้ เดินกันเพลินๆ
โอ้
เสียงหมู โอ้ตอนนี้ส่งชิ้นหนังชิ้นควายนะครับ
แม่แดดเดียวเนี่ยทอดอร่อยใหม่
แดดเดียวก็มีแบบสดก็มี
แดดเดียวทอดอร่อยนะ
ครับ
มีทุกอย่างแต่ก่อนเนาะการนี่นะ
ครับ เลี้ยงกันได้เพลินๆเลย
ยิ้มได้เลยยิ้มได้เลยว่ะฮะได้ซื้อมาก้า
แล้วก็เบียร์ได้หลายอย่าง เซตแรกนี้ซื้อก็ฝากไว้ที่ร้านเดี๋ยวไปเอาโอ้แค่หมู
ได้โอ้ เก็บไปฝาก เอาไปไหว้ในรถมาแล้วหลอบแล้วนะครัว
เนี่ยทำเอง ทุกขั้นตอน
แดดหมูแค่หมู
อร่อยจิ้มได้เลยอร่อย
โอ้ลำจะเหรอ
50 บาทอะพี่แบงค์
หอมเค็มกำลังดี
ครับ
ลำตะลูก
น้ำเส้นหรอ
ซื้อละ
อ่ะอุดหนุน
อ้าว50 บาท
ได้ละตัวนี้ตลาดแตกละ
ตลาดแตก
มาครั้งแรกก็ตลาดแตกเลย
น่าจะไปถึง 300 เตือ คือสปาสเปดอ่ะ ค่ะ
ครับไปดีคดีครับ
ค่ะ รอรับขนาดนะ
ล้ำขนาดข้าวแตนข้าวแตน
รับแต่ละบาทข้าวแตนนะมะ
ข้าวแตน
ข้าวแตนค่ะ
ของขึ้นชื่อเมืองลำปาง
อร่อยอร่อยค่ะ
อืม เท่าใดน่ะ
10 บา
กล้วยฉาบ
แบบเกมกะ
ท อันนี้หวานธรรมชาติ
หวานธรรมศาสตร์
ไม่ใส่น้ำตาล
อุดหนุนคนละน้อยละนิด
คนละน้อยละนิด
ข้าวแตนของดีเมืองลำปางอยู่บ้านเต็มถุงไม่ได้กินเตอะ เอาอันนี้ก่อนเนอะแม่เนอะ
เจ้า
กล้วยฉาบแล้วกันเนาะ
10 บาท
อ่ะ ได้แล้วต่อไปอุดหนุนอะไรต่อ
ดูแหละไปทิพย์
โอ้ ไส้อั่ว
กับข้าวถุงละ10 ก็มีนะ
ของจริงจ้ะ
ของจริง
น้องกับข้าวถุงละ10ก็มี
โบราณ
แต่ว่าคิดแค่30 บาทนะเอากินนึงน่ากินมาก
มีใส่พริกกับใส่พริก
ไม่แพง
ใส่พริกใส่พริก ไปทิพย์มันน่ากินนั่นน่ะ
เนี่ยสาม หนู
แล้ว
ว้าว
เนี่ยแหละสามถุง 25 เนี่ย
ว้าว ยังกระทูก
โอ้เดินเพลินขนาด
เต็มไม้เต็มมือ
มาทุกวันเลยกับเมีย มาทุกวันเลยนะ
เอา ไปอยู่เชียงใหม่ก่อนนะถ้าโอกาสนี้ไปบ้านเนาะ
ครับ
ไปไหนสักทีอะ5 บาท 10 บาท ของกินซุ้มยัง10 บาท
3 ถุง25ตั้งห้างนะ
ให้พี่มาดูแหละ10 บาท
แกงบอนแกงบอน
พวกอย่างแกตามมน
นี่ลาบปูลานิลแกงบอนแกงเพชร
ก็ถูก ขายดี
ข้าว
ตื่นตาตื่น
หลายอย่าง
ของกินไม่แพงอุดหนุนแล้วคนนี้อุดหนุนอะไรครับนี่
ใจ
ข้าวเจ้า5 บาท
ไปทิพย์3 ถุง 5 3 ถุง30 บาทนะ3 ถุง 25 ถุงละ10 บาทพอ
25 ถุงละ 10
เข้า5 บาท
ข้าว5 บาท
โอ้โห
โอ้มาน้อยกับให้ไหนมาให้กินพร้อมกัน
จ้ะ
<laughs> ขายดีขายดีนะเจ้า
ครับ
ขอบคุณจันได้เดี๋ยวมาอุดหนุนป้าน้อย
โอ้ 10 บาท 10 บาท
ราคาไม่แพงนะครับ
มาอุดหนุนป้าน้อยบ่อยๆ
ได้ค่ะ ผักส้มผักส้ม มะเขือส้ม
แจ้
ไปเขียเจ้
เอาดอง
ซอยแล้ว
ซอย
อ๋อสำรับไปยำ
เนี่ยไปยำไปชา
แจ่หน้าไม่ฮือเรียบร้อยบะโคมเลยบะโคมละ
บะหมี่ขมอ่ะ ไปยำเลย
สุดยอดเลย
ปั้นน้ำยา
ครับ
ขอบคุณเจ้า
ใช้เลย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไม่กำ5 บาท
โอ้โห
5 บาท 5 บาท
5 บาท 5 บาท
5 บาท 5 บาทเนาะ
5 บาท 5 บาทเลยเนี่ย
แม่ก็ไปหันนะไป
แกงแค10 บาทเอาเผ็ด5 บาท
บ้านสันหลวง
ครับ
5 บาท
ขายไม่แพงเนาะ5 บาท 5 บาทเนาะครับ
นะคะก็น่ารักอู้กันม่วนม่วนเจ้ามาอุดหนุนได้ บ้านสันหลวง หมู่บ้านเข้าเส้นถนนซูเปอร์เลยลำปางเจียงใหม่เลยเจ้าปักหมุดถึงเนาะ เข้ามาน้อยเดียวบ่ได้ละ
ครับ
ขายไปไหนน้องไทย
ถูกถูกยาย
ลงขายน้ำพริกนี่เนอะ
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกลาบ
น้ำพริกตาแดงก็มีนะจ๊ะพริกลาบจอกตาแดง5
จ้า
บาท 5 บาทนี่แมงดา
5 บาท 10 บาท
โอ้น้ำพริกแมงดาก็มี
พริกข่า
เกี๊ยะก็มี โอ้ มะละกอก็มี กาดบ้านๆนะ น่ามีเสน่ห์มากแล้วก็ของขายถูก ได้ของเยอะแยะกลับบ้านเลยเจ้าสองถุงมาเล่นเลย ไป มาแอลกันได้นะเจ้าบ้านสันหลวงเนาะ น่ามาเดินขนาดเลยเจ้า5 บาท 10 บาทของขายถูกมากขายเดินทางช่วงบ่ายนะเจ้าสักบ่ายสองนี่นะจะเข้าเจียงใหม่อยู่ลำปางนะปักหมุดมาดูนะเจ้าบ้านสันหลวงกาดแรงบ่ายสองถึงประมาณค่ำๆมาช้อปปิ้งก่อนเข้าเมืองเจียงใหม่ได้นะเจ้ามาบักไก่เจ้าเดี๋ยวปักหมุดถึงเลย มีเสน่ห์ขนาดกาดนี้เจ้าของขายถูกถูก ของมากของมากอ่ะไปที่
โอ้20 บาท
เอาโยกป่อมแป้นี่โล
โอ้เยอะขนาด
โอ้
โลปลายนะอ่ะอุดหนุนค่ะ
อุดหนุนอุดหนุน
คนเอาก่อนค่ะได้หรอ อู้
ยังชอบกินขนมกระจัดนะครับ
20 บาทเพราะ แม่ขายมา 25 ปีแล้ว
โอ้ อ๋อขายมาสัก5 ปีละ
25 บาท แล้วการนี่มีกี่ปีแล้วหา เลย40 เลย40 ปีแน่นอน
ครับ
มาแอลกันได้นะเจ้าโอ้โห
เนี่ยเป็นละอ่อน
ตอนแม่เป็นออนละ กาดนี่แม่ว่าเกิน70 80 ปีแล้วเนาะ
แม่ได้70 ปลายแล้ว
ตอนนี้แม่70 ปลายแม่เกิดมาแม่หันแล้วแม่เนาะ
อ๋อ
โอ
โอ้เก่าแก่นะเนี่ยตลาดแห่งนี้
้ เกือบ 100 ปี
ครับ
แล้วก็ยังขายราคาแบบนี้อยู่เนาะ
นะแต่ก่อนนะ
ราคา5 บาท10
ก่อน
บาท
ถามกับมันจะดี
ทำก่อนบดีแต่ก่อนมันจะเป็นอี้เป็นต้นอย่างก็ต้นไม้ แม่ได้คงความโบราณอยู่เนาะปะ
แต่ก่อนหนังปื้น
รังปื้นขาย
<laughs>
เดี๋ยวเป็นเก้าอี้แล้วเนาะ
ครับ
สลึง